เก็บบ่อนส้มมาจากป่ามาปลูกไว้กลางบ้าน เก็บบ่อนส้มมาจากป่ามาปลูกไว้กลางบ้าน ดีจ้า เจ้าข้าวส่วนเลยวันนี้ข้าวกล้องแกงต่างตัวเลยวันนี้ แกงตั้งตัวเลยจ้า มัน วิ่งไปหาปักวิ่งไปหาปัก วิ่งไปเก็บปักจ้า ดีจ้า เจ้าข้าวส่วนเลยวันนี้ข้าว ใส่บ่อนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมๆ ดีจ้า เจ้าข้าวส่วนเลยวันนี้ข้าว มัน ให้อยู่เป็นตัวตัวเลย แกงส้ม ใส่บ่อนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมๆ รสจากส่วนแล้วค่ะ <coughs> มักเครื่องแกงแล้วนะ ดีจ้า เจ้าข้าวส่วนแล้ววันนี้ข้าว แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ แกงส้มนะจ๊ะ ใส่ส้มกล้ามเปียกใส่ถังกล้ามเปียก ใส่อะไรไหม ใส่น้ำมัน ให้เป็นตัวตัวเลย แกงส้ม ให้เป็นตัวตัวเลย แกงส้มแกงต่างตัวเลยวันนี้ แกงทั้งตัวเลยจ้า รถจากสวนแล้วค่ะ มักเครื่องแกงแล้วนะ เก็บบ่อนส้มมาจากป่ามาปลูกไว้กลางบ้าน ใส่บ่อนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมกลม แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ ให้เป็นตัวตัวเลย แกงส้ม เข้ากลัวกันลาวเข้ากลัวกันลาว ละแกงก็เลยไปเก็บมาจากกลางบ้านไม่ต้องไป เสร็จแล้วจ้าแกงส้มปลา ใส่น้ำมัน รับจากสวนก็มาตำวุ้งตำแกงกันแล้วทุกคนเอ้ย แกงส้มเหมือนเดิมแกงส้ม ไป5ตัว เหลือ3ตัวไว้โตด เก็บบ่อนส้มมาจากป่ามาปลูกไว้กลางบ้าน ใส่ส้มกล้ามเปียกใส่ถังกล้ามเปียก ใส่อะไรไหม ใส่บ่อนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมกลม ใส่น้ำมัน แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ ต้มแกงต่างตัวเลยวันนี้ แกงทั้งตัวเลยจ้าวิ่งไปหาปักวิ่งไปหาปัก วิ่งไปเก็บผักจ้า ปลาแกงก็เลยไปเก็บมาจากกลางบ้านไม่ต้องไป เสร็จแล้วจ้าแกงส้มปลาอร่อยเลยค่ะแกงส้มอีกแล้วแกงส้มคนใต้เหมือนเดิม ใส่ส้มกามเปียกใส่ถังกามเปียก ใส่อะไรไหม ใส่บอนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมกลม บ่อนส้ม เปรี้ยวเปรี้ยววินใหญ่เหมือนก่อนนะไม่ใหญ่ติดนะ แกงบอนส้ม มัน รับจากสวนก็มาตำวุ้งตำแกงกันแล้วทุกคนเอ้ย แกงส้มเหมือนเดิมอร่อยเลยค่ะแกงส้มอีกแล้วแกงส้มคนใต้เหมือนเดิม บ่อนส้ม เปรี้ยวเปรี้ยววินใหญ่เหมือนก่อนนะไม่ใหญ่ติดนะ แกงบอนส้มวิ่งไปหาปักวิ่งไปหาปัก วิ่งไปเก็บผักจ้า ปลาแกงก็เลยไปเก็บมาจากกลางบ้านไม่ต้องไป เสร็จแล้วจ้าแกงส้มปลา ใส่บ่อนส้ม ใส่น้ำส้มนาวแล้วก็ใส่มะขามเปียกไปด้วยจ้า ผสมกันนะรสชาติมันจะกลมกลมต้มแกงทั้งตัวเลยแบบนี้ แกงทั้งตัวเลยจ้า แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ อร่อยเลยค่ะแกงส้มอีกแล้วแกงส้มคนใต้เหมือนเดิม มาจ้ะมากินข้าว บานจานกันเลย มาจ้ะมากินข้าว บานจานกันเลย ให้เป็นตัวตัวเลย แกงส้มอร่อยเลยค่ะแกงส้มอีกแล้วแกงส้มคนใต้เหมือนเดิม แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ แกงส้มนะจ๊ะ บ่อนส้ม เปรี้ยวเปรี้ยววินใหญ่มันก่อนนะไม่ใหญ่ติดนะ แกงบอนส้ม ให้อยู่เป็นตัวตัวเลย แกงส้มในลาดหนัดหัวว่านจ้า ปลามาโลนึงนี่ ปลาตู้ไม่รู้ตู้อะไรนะแต่ว่านะ แกงส้มปลา เวลานัดปลูกหมวงเมื่อวานเนาะ เก้ากลัวกันลาวก็กลัวกันลาว มัน แกงส้ม